ติดเสร็จทดสอบนะคะโคมัสึร้อยยี่สิบซีซีร้อยยี่นะคะ สุโขทัยค่ะนี่เลยค่ะ ทดสอบนะคะ ทดสอบโดยช่างรถนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเรียกเป็นหัวคีบเหล็กนะคะคีบเหล็กได้คีบกระดาษได้คีบพลาสติกได้ค่ะ ได้ค่ะ โคมัสึ พี ซี ร้อยยี่อ่าคนสั่งเย็นดูนะคะ คีบได้เยอะนะคะคำโตๆเลยค่ะ ตัวไม่ใหญ่ ลูกค้าท่านใดก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สี่ สอง ห้า เก้า นะคะ ค่ะ ติดเสร็จทดสอบนะคะจากวิดีโอจริงภาพจริงค่ะ ได้เยอะมากนะคะ ดูแลรักษาให้นะคะแค่อัดจระบีค่ะก่อนทำงานทุกทุกครั้งอะค่ะ อ่านี่ทดสอบโดยช่างนะคะ เอกรีไซเคิลสุโขทัยนะคะนี่เลยกดได้ คีบได้